เอาแม่กินกินกินมาเด้อนะสาวมา มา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 กินน้ำกันมา มาไหมพ่อ
อ้าวได้หยังกินเนาะทางนี้
ฮะถ่ายวิดีโอบ่
แม่นถ่ายวิดีโอนี่
อ๋อกำลังกินข้าวเที่ยงอยู่ครับ
อืม
อืม
กินข้าวเที่ยงเนาะ
ครับ อันนี้ถ่ายแบบว่าในนัดหมายเด้
บ่แล้ว
กะนี่ละกิน อ่าตำบักหุ่งนี่ละ
แม่น
แต่ว่าเป็นตำทะเลวัตถุดิบจากท้องทะเล วันนี้ อ่าถ่ายสู้ไหมพี่น้อง
อ่าเบิ่งชัดๆนะครับ
หาสั้นๆอืมแซ่บแซ่บบ่แม่
ครับครับ
แซ่บเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้เป็นหลัก
อืม อืมแซ่บก็อยู่กับบักหอยอ่ะละอืมอันนี้เฮ็ดเองครับซื้อมาเฮ็ดให้แม่เพิ่นกินนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวในเมื่อไทยแล้วเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งเลยก็ได้ที่ละชิ้นนะครับ มาเด้อครับแม่แม่ FC ทุกท่านพี่ๆนะครับ เริ่มจาก เขาบ่เขา เขาโพด เขาโพด อืม
ข้าวโพด
ลองมั้งครับ อืม
แซ่บแฮง
แซ่บหลาย สุดยอดฝีมือนะอ่ะอันนี้มาปะนี่หมึก ปลาหมึก นะครับ มา พี่น้อง สวยน้ำกัน
อื
อื
ม
มสุดยอดเลยเอามานี่ที่เด็ด ชวนน้องไปกินตับ นี่ นี่ จับมันเสียเลยยุยเขาสดน้ำเนี่ยนวดๆเนี่ยสดเอาไป อืมสลบเนื้อยังอีกปะเนี่ยหอยยังหอยเนาะ
ตัวนี้ของแท้ขาดบ่ได้
อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันว่าแซ่บก็อยู่กับบักหอย กินก็อยู่กับบักหอย อืมอย่าลืมล้างให้เลี้ยงให้เกลี้ยงไม่ลอยเด้อเนี่ย
อืม
มา
อ่ะจูบพร้อม
พอแล้ว
สุดยอดพ่อเราบ่แม่
พอแล้ว
อ่าเดี๋ยวนั่งกินจะข้าวจะเปล่าออกแม่ หามามันนี่มาไอ้กุ้งตัวนึงมานี่ไอ้กุ้งไอ้ไอ้เบิ่งยังหวานกุ้งไอ้ไทยยัง
ให้ตายแล้วตายแล้วนะพวก
ยังบ่
ยังยังยัง
อ่า อ่ากุ้งมานี่เน้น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 ๆครับ ไป อืม สุดยอดเห็นปะฝีมือเป็นจังไหน
แมน แซ่บสุดยอดเลยสุดยอด
สุดยอดปะตัวมือ ให้มันดังเลยให้มันดัง มันบ่ดังเอาไหมเออ
เยี่ยม
คลายบรรยากาศหลังบ้านให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องเป็นบ้านที่กำลังเฮ็ดอยู่ครับมื้อนี้มานั่งกินข้าวทั้งนอกหน้าบ้านนะครับ
ใช่
อืมอันนี้มาเด้อพี่น้อง มีโอกาสกะมาเรียนน้ำกันนะครับ มาเที่ยวเรียนอยู่ศรีสะเกษอำเภอปรางกูนะครับ มากินเขาวมาเยี่ยม มาเยี่ยมมาย่ำนะครับ อ่า มาเรียนน้ำกันนะครับ เอ๊ะว่าก็ว่าเถอะกินไปแล้วเนี่ยมันบ่มีเขาเด้เนาะ
แม่น
รู้สึกมันบ่อยู่ท้องยังไงดอก
เขาบ่ได้นี่เด้กระติบข้าว
บ่มีข่าวจังไดนี่ได้ข่าวเอ้านี่ข่าวฮะ
ใช่ล่ะ โอ้ หุงมาดีเลยบ่นี่หิวแห้งเลยบัดนี้นี่
ข่าวเหนียวอย่างดีเลย
โอ้แน่นอนเลยเนาะจากแม่นะครับ โอ้หิวแห้งอยากกินแห้งเลยตอนนี้เฝากกันนะ มันโมโหหิวอะไรตอนนี้เฮ้ย
อ้าวเสีย
นี่ยังแนวนี่ มันแมนวะ
แม่นกินมาเบิดดอก
กระติบกับไงอยู่ตัวละแม่
กินมาเบิดดอกข้าวนั่นลองกินเบิ่งก่อนมันมาเบิดดอก
มันเว้ยมันสิ
ข้าวบักหลายหนึง
อืมประวัติศาสตร์มันสีซ้ำร้อยได้นี่โมโหหิวจังได้เปิดกระติบเขามากกับบักใหญ่อยู่เขาเหลืออยู่ซ้ำกีตาแมวนี่ไหม
ยังบ่เบิดลองกินเบิ่งก่อนบ่เบิดดอกข้าวบักหลายหนึง
มันโมโหหิวแล้ว มันบ่ไหวแล้วนี่มันเว้ยมันสูนขึ้นมาเลยนี่เว้ยมันบ่แม่นแล้วมันบ่แม่นแล้ว